พี่แพนครับ Good morning Good morning อายุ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 เซยตุ๋ย เออ ออกมารอแล้วผู้บ่าวซ้ำน้อยโอ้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 ยอายุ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 อุ้ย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 เปรอะเป็นไงบ้างลูกเออโอ้ยพี่แพนครับ อืมอืมอืมสวัสดีวันหยุดนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคน อีตาแพนอาการดีขึ้นแล้วนาง ไม่สบายเออแผ่นน้ำตรง แผ่นกับเปรอะสักนะโอ้โหอยู่ดีมีแห้งแล้วเนาะนอนสมอยู่หลายวัน เหมือนจะติดเดี๋ยวพี่ปลาเลยเอ้ยแพนดี้อุ้ยฟินหลายแม่ ฟินหลายแม่ พี่ปลาครับผมฟินหลายครับพี่ปลาโอ้ย.